สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TOODs OFFICIAL นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะ HyunA นะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า
อืม I'm not cool
I'm Not Cool เป็นเพลง
เฮ้ย
<laughs> เป็นซิงเกิลใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมานะคะ หลังจากที่แบบห่างหายไปนานอยู่พอสมควรเนาะทุกคน
ปีหนึ่งปีหนึ่งเหมือนเดิม
ก็คือแบบแต่เราเนี่ยคือแบบไม่ได้ติดตามเลยนะ HyunA ตั้งแต่ 4 Minutes ยุบไปอ่ะก็คือแบบเพิ่งจะได้กลับมาเนี่ยในเพลงนี้เนาะทุกคน
นานนะดูแก่นะ
ก็แก่สิ
<laughs>
ก็คือแบบจะมาดูนะคะว่า HyunA จะยังแซบยังเปรี้ยวเหมือนเดิมไหมจากที่ดูใน 4 Minutes เนาะ
แต่ว่าโซโล่เดี่ยวก็เปรี้ยวเยี่ยวราดมาตลอด แล้วก็ไปดูกันว่า
ว่าเพลงนี้จะยังเปรี้ยวเหมือนเดิมไหมยังไงนะคะฝากทุกคนนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะช่องตัวรูปเชียร์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าชอบเพลงนี้หรือว่า reaction นี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคนไปเลยค่ะ
ในเรื่องของ costume ก็คือ ตาแตกตั้งแต่ใน teaser แล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวนี้เขาฮิตงูกันเหรอ
เปิดมาไม่3ชุดแล้วนะ เพลงเพิ่งเริ่มนะ
เปลืองอ่ะเปลือง costume อ่ะ วู้
4แล้วนะ มันเปรี้ยวเหมือนเดิม I'm not cool
ถ้าเอาเข้าปากก็คืออย่างนี้เลย
เฮ้ยมาว่ะ แต่ดนตรีมีแบบเหมือนอาหรับแบบอินเดียนิดนึงนะ ตรงท่อนฮุกเมื่อกี้
นิดนึงนิดนึง
แต่ยังแซ่บเหมือนเดิม
อย่าใช้คำว่าแซ่บเหมือนเดิมแซ่บกว่าเดิมอีก
แซ่บ ตอนนี้7ชุดแล้วนะกูนับอยู่
ชุดนี้ชุดนี้คือ
<laughs> อือหือ
ก็วิจารณ์แต่ละชุดไม่ทันนะทุกคน
คือชุดเปลี่ยนแบบ
กูงงมากตอนเนี้ย
ตลอดเลย อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
โอ้
อือหือ โอเค
ตาแตกไปเลย
Not cool I'm not cool ท่อนฮุกเขาติดหูอ่ะ มันมีความอาหรับจริงๆด้วยแบบ
อุ้ยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาฮิตงูกันเนาะ
อินเดีย เดอ ความอินเดียอินเดีย อืมข้างหลังดีมาก
อู้
I'm not cool
แต่ท่อนนี้ก็คือแบบ
อืม
เปรี้ยวจุก เต้นได้แล้วเหรอ
ฉากนี้ใหญ่อยู่นะ setting นี้แบบ feel เหมือนอะไร Dark Horse อะ
แต่ Dark Horse เขาเล่นใหญ่จริงแต่อันนี้ก็คือแบบ
ดีเนี่ยเออ อันนี้ก็ใหญ่ดูดิอันนี้ scene เนี่ยนะ
เอ้ย
จบเหรอ จบเหรอ
จบแล้วเหรอ
เพลง2 นาทีมึง
เฮ้ยเพลง2 นาทีแต่ costume คือเสื้อผ้าหน้าผมก็คือ
เมื่อกี้นับไปได้เกิน10นะคะทุกคนสำหรับ costume
ใส่ได้
เกิน10ชุด
ใส่ได้เดือนหนึ่ง
และชุดแต่ละชุดก็คือชุดกระเทยนะคะทุกคนชุดแบบเวอร์ตาแตกนะคะ
เราก็จะมาเลือก Best Costume เนาะจาก MV นี้ เพราะว่าใน
อืม
MV นี้คือมีแบบ ชุดแบบ
เยอะจริง
เยอะมาก แล้วก็เลยแบบ เราคิดว่าจะเลือกแบบชุดที่เราชอบ
ๆเลือกมาใช่
อ่ะของเธอเป็นชุดไหน
ของฉันเป็นชุดสีม่วงชุดนี้เลยก็คือแบบ อุ้ย
มันยังไง
แบบเหมือนจะหวานแต่มันก็แบบ
มีความยูนิคอร์นเนาะตัดกับฉากแบบดอกไม้ท่ามกลางดอกไม้
เออ ชุดแดนเซอร์บ้านเราแต่ไม่ใช่บ้านเราอะ
ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้ชุดแดนเซอร์บ้านเราแต่ว่า
ดูดีดูแพงดูพรีเมียม
มันแพงมัน high class มันดูแบบเหมือน
ดูเหมือนจะธรรมดานะแต่แบบ
เดินอยู่ลอนดอน
คือเลิศอันนี้เลิศ
เอออันนี้เลิศจริงแบบ
ส่วนของเรานะเราชอบเป็นชุดสีฟ้าที่เป็นลูกไม้ซีทู ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นคอเซ็ตตรงนี้
แอบยั่ว
แล้วก็มีความแบบ fur มันกระเทยมันแบบมีเซ็กซี่มีหวานมีแบบ
มัน
ทางการกับคอเซ็ตแล้วก็แบบตัดด้วยเซ็กซี่ของลูกไม้สีฟ้า แล้วก็แบบมี fur เบาๆให้ดูเป็นคุณหนูต่างๆดูเซ็กแบบ
แต่ไม่คุ้นหนูเลยนะ
<laughs> sex appeal แล้วก็มีความแบบ
โอ้โห
นาวท่ามกลางแบบปุยนูนก้อนเมฆต่างๆมันขัดกับสีชมพูนะแล้วมันแบบมันเลิศ
มัน
มันเลิศนะคะสำหรับชุดนี้
หืม ฉันให้10เลยชุดเนี้ย
ฉันให้10ทุกชุดแหละ
อ๋อ เขาใส่ดีทุกชุดเลยอ่ะคือแบบเราก็แบบ
ดีทุกชุด เลือกไม่ได้เมื่อกี้เราตัดสินใจอยู่นานว่าเราจะเอาสีอะไรกันแต่สรุปก็คือได้มาเป็นสีม่วงกับสีฟ้านะคะทุกคน
แต่เอ้ยมันดีจริงๆนะคือแบบ costume เขาก็แน่แล้วคือเขาเซตฉากเองอะทุกคน
ของเขาอะคือต้องแบบ กา
CG ก็คือแบบ ไม่ต้องใช้เลย
แล้วก็ในส่วนของเพลงนะติดหู ว่าไง
มันเปรี้ยวแม่
เรารู้สึกว่าท่อนฮุกคือแบบติดหูตั้งแต่เราฟังใน official teaser อะคือแบบ
เออมัน ImNotCool มาเลยอ่ะแบบ
I'm not cool อะแบบ คือมันติดตอนเนี้ยมันติดอยู่ในหูเรามากอะทุกคนคือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เปรี้ยวแซ่บเหมือนแบบเมื่อก่อนแล้วเนาะ
ใช
เรารู้สึก่ว่ามันมีความเพิ่มความเป็นผู้หญิงมากขึ้นโดยการแบบ ใส่เรื่องของสีที่เราเห็นเมื่อกี้คือสีสันคือแต่ละซีนแต่ละฉากเนี่ยคือเปลี่ยนสีไปเรื่อยมันเพิ่มความแบบมันมีความแบบเปรี้ยวๆแบบซ่าๆเป็นความผู้หญิงอะ
เหมือนจะหวาน เออ
ไม่ได้แบบไปแซ่บแบบจ๋า
ดูน่ารักดูน่ารักแบบผสมเข้ามาเออ
คือ รู้สึกว่ามันทำแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าคนเข้าถึงแบบเข้าถึงได้ง่ายอะไม่ได้แบบเซ็กซี่อย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืมแต่ชุดก็คือไปเดินตลาดได้เลยนะใส่ชุดนี้ไปเดินตลาดได้
ซึ่งต้องปรบมือ ชื่อ ไม่ได้มือ
เอาไม่ ได้หรอ
ไม่ได้
มันดีอะทุกคน
เนาะ บอกไม่ได้ก็คือแบบกลับมาฟังก็คือประทับใจนะ
มันไม่ cool แล้วมันเซ็กซี่มัน I'm not cool I'm sexy
I'm not cool
จริง แต่ก็คือเพื่อนเต้นได้แล้วคือก็งงอีกแล้ว
ก็คือเอ้ยแต่ถ้ามันง่ายด้วยทุกคนคือแบบคือแกะตามได้เลยเพราะมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยากมากแล้วก็แบบไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย
เพลง2 นาทีอ่ะ
ก็คือฝากทุกคนเนาะ
2 นาท
เข้าไปดู
ี
ในช่องของ HyunA นะคะทุกคนก็ search ว่าเพลง I'm Not Cool นะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะฝากช่องเราด้วยฝากกด
I'm not cool.
subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์และถ้าชอบนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ